วันนี้เราจะพาไปกินติ่มซำบุฟเฟ่ที่ Xin Tian Di โรงแรม Crown Plaza กันนะคะ
เราภาษา
โรงแรมนี้อยู่ใจกลางกรุงเลย ข้างๆสวนลุม
ข้างๆที่ภาษา
ราดหน้านะคะ ขนมจีบซาลาเปา สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ เจมแดนนี่ มาทำอะไรกัน
ข้าวพิซซ่า
Crown Plaza ก็คือโรงแรม Crown Plaza ใจกลางกรุงเลยนะ ดูซิบรรยากาศน้ำตกร่มรื่นนะคะ กลาง มหานคร โรงแรม Crown Plaza วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
กินข้าว
มากินติ่มซำด้วยนะ ไม่ใช่ข้าวธรรมดาไปแดนนี่พาไปดีกว่าว่าติ่มซำที่เราไปกินมันอยู่ตรงไหนแดนนี่จูงมือหมาๆด้วยตรงนี้มันมีรถด้วยอันตรายนะ
จิมแซมต้องไปตรงที่เปิดนิ่งโอเพนซีแล้วก็ต้องไปชั้นนี้
นี่ก็คือ
แล้วก็จะนี่จุดก่อน
Crown Plaza
โอ้บ้าสิ
เข้าไปเลยพี่เขาเปิดประตูให้แล้วเข้าไปเลย
แปด มันเป็นแบบนี้
เป็นแบบไหนอะคะ
แบบนี้
แบบนี้คืออะไร
เป็นแบบ
ก็คือโรงแรมนี้ล็อบบี้เขาจะอยู่ชั้นบนนะคะ ข้างล่างก็จะไม่มีล็อบบี้ก็ขึ้นลิฟต์ไปเลย มาถึงขึ้นลิฟต์ไปชั้นไลน์กดเลยกดเลยเร็วๆลิฟต์มาแล้วนู่น มา2ตัวแล้วเลือกได้เลย
อันที่เบอร์8
งั้นก็เอาเบอร์7แล้วกัน เบอร์8มันปิดไปแล้วนี่ไงมา นี่ แล้วก็ไปชั้นไหน
ไปชั้น 22เลย
โอเค กดถึงด้วยนะเนี่ย
ที่ สูง
โอเคไปชั้น 22 เลยนะคะ
สุด ทีนะ แล้วก็ต้องขึ้นไปแบบนั้นแล้วก็จีแล้วก็ขีดขีด
อ๋อ เพราะว่าลิฟต์ที่นี่
จี
สนุกสนานกับการกดลิฟต์นะคะ เพราะว่าที่นี่
two three
ลิฟต์ที่นี่มันจะเป็นแบบมีแค่ชั้นแค่นี้เองก็คือไปทีนึงก็คือขึ้นแล้วก็ไปโผล่ขีดขีดแล้วก็ไปโผล่ชั้น
four five six
22 เลย
seven
ชอบ
eight
ชอบ
nine
เป็นเด็กชอบนั่งลิฟต์นะคะ
10 11 wow 13 14 21 22
ถึงแล้ว ไหนห้องอาหาร
เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
แล้วก็ต้องไปตรงนี้
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งแต่นี่
วิ่ง แบบนี้
เดินสิคะลูกไม่ต้องวิ่ง
ต้องไปตรงนี้
มีน้ำตกด้วยเนี่ยบอกด้วยสิว่า Xin Tian Di นะคะ มีน้ำตกด้วยนะคะ
มันมีน้ำตกด้วย แล้วก็ที่เราอยู่ตรงนี้ว่า
เขียนอะไรมั่ง Bangkok Best Restaurant Award 2017 นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนี่โอ้
ตอนนี้2023แล้ว
ใช่ เขายังอร่อยอยู่นะ เป็นไงบ้าง โอ้โห อาหารมาแล้วอุ้ยกินเก่งอู้วันนี้
เดี๋ยวนี้กินซาลาเปา
โอเค
ยังไม่มาเลย
ซุปกระเพาะปลา แล้วก็นี่ soup of the day และหมูกรอบซึ่งมาม่าถ่ายไม่ทัน มาม่าเพิ่งมา ฝั่งนู้นอิ่มแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ ปวยเล้ง หมูทอดน้ำผึ้ง ราดหน้านะคะ ขนมจีบซาลาเปา ก๋วยเตี๋ยวหลอดอันนั้น
เดี๋ยวหลอนมาก